ก็ยังไม่ร้าย
ข้าวเหนียวอย่างนี้กินได้บ้าง
เออก็ยังไม่ร้าย
แต่ว่าถ้าถ้าอย่างเอาไปแปรรูปอย่างอื่น
เป็นมาม่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสกัดสกัดเป็นแป้งเป็นผงเป็นอะไรแล้วแล้วทำเป็นเส้นอันนี้ก็ไม่ดีแต่ถ้าเป็นข้าวพวกข้าวแตนเขาเอามาทำเป็นขนมละเขายังเป็นเม็ดอยู่อย่างเงี้ยถือว่ายังใช้ได้
อืม ก็ยังยังดี อืม อืม
เขาเลยยังไม่ process ใช่ไหม
ใช่ยังไม่ process
อืม
อาหาร process ตอนแรกผมไม่รู้นะ
ที่ที่เห็นเป็นรูปร่างอะ
อืม
อย่างข้าวเนี่ยกะมันเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมข้าวแตนเนี่ยข้าวแตนข้าวแตนข้าวข้าวเขาเรียกอะไร
อืม อืม
ข้าวอะไรนะ
พี่ลูกปูอ่ะถามได้เลยนะ จัดของขวัญมา
ลูกอะไรนะ
พี่ลูกปู นี่ไง
โอ้ได้ยินท็อปบอกลูกปัวโอ้งง
นี่ไงลูกปู ลูกปู ดูง่ายๆ สวัสดีนะครับนะ จะถามอะไรก็จัดของขวัญมาแล้วถามได้เลย
จะอาจารย์ท็อปจะบอกลวกแพร่ใช่ไหม
ฮะ
ลูกเพี้ยลวกเพี้ย
ลูกปูไง อืม เอาเข้ามากันนะ
ว่า เข้าใจว่าเข้าใจว่า
เออเดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้วเห็นป่ะ
พูดพูดไม่ชัดอ่ะพูดไม่ชัดอ่ะเออ
มาแล้วจริงๆอ่ะมา มาแล้วก็อย่าอย่าไอ้นี่ไง ก็ให้มองไปที่ที่กล้อง เจ้าจะถามอะไรไหม เจ้า ค้าขายช่วงนี้ เดี๋ยวดูให้นะ ก็ถือว่ามีคนมาซื้อนะ ค้าขายได้อยู่ ให้ว่างั้นนะ ก็ยังมีคนมีคนมาซื้อ ยังมีคนมาขาย ก็ค้าขายช่วงนี้ก็ยังพอได้ได้กำไรอยู่นะเนี่ย มีคนช่วยอยู่นะ ก็ถือว่ามีลูกค้าครับนะ เข้ามากันได้นะ จัดถามได้คนละหนึ่งคำถาม บางทีคนคนคนอาจจะมองข้ามการกินนะ เพราะอะไรรู้ไหมการกินเนี่ยมันตัดสินชีวิตคนนะ ขนาดคิดดูเด็ก เด็กไม่ถึงสิบขวบอ่ะ เดี๋ยวนี้ฉีดอินซูลินกันแล้วอ่ะ กินโค้กเป๊ปซี่กินอะไรเข้าไป
เออเห็นวันนั้นน่ะเห็นคลิปนะ
อืม
เขาเอามาอย่างเงี้ยเอามาสมมุติเป็น
มากดอ่ะ กดอินซูลิน
สมมุติเป็นยังไงอะ
เป็นโดสเป็นโดส
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเข็มมาอย่างเงี้ยอันนี้เล็กไปเล็กไปเล็กไป
ใช่ เป็นเข็มเป็นโดส เป็นโดส เป็นโดส
เป็นเป็นไออย่างเงี้ยเขามาเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเขาจิ้มอ่ะเขาจิ้มเขาถืออย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วเขาจิ้มไป
กดเลย เออ
จิ้มไปในแขนอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขากดตรงเนี้ย
อ่า
เนี่ยให้มันให้มันเข้าไปอะกดเข้าไปอะในเนื้อในเนื้อเราอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
กดเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นเข็ม
อืม
ตรงนี้เป็นเข็ม
อืม
อย่างเงี้ยแล้วกดเข้าไป ให้อินซูลินมันเข้าไปในเนื้อ ในไหนนะในในเนื้อ
ในผิว ในผิว เพราะว่าลงไปในเส้นเลือด คือเขาต้องเจาะหาเส้นเลือดก่อน เพราะว่าอินซูลินเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะ เบาหวานถ้าเป็นนานๆเนี่ย มันตัดเส้นประสาท ตัดเส้นประสาทในที่นี้
ขอให้เราไม่ต้องฉีดอินซูลินด้วยเถอะ
ก็คือว่าการกินน่ะ ถ้ากินผลไม้ตอนค่ำ ผมบอกอย่างเดียวนะ แก้วมังกร มะละกอชมพู่ อย่าให้ห่างจากตัว แล้วแป้งอ่ะ ถ้าจะกินน่ะ กินหัวค่ำ แล้วดึกๆอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่ที่ผลไม้ เพราะถ้าผลไม้เป็นกากใยเมื่อไหร่ พวกเชื้อโรคจะอยู่ในร่างกายไม่ได้ เพราะว่ามันมันเป็นด่าง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณกินแป้งเข้าไปเมื่อไหร่นะ ตอนดึกๆนะ โอกาส